คณะรัฐมนตรีอนุมัติค่าตอบแทนอสม.เพิ่มอีก 3 เดือน เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2564 คณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการค่าตอบแทน เยียวยา ชดเชย และเสี่ยงภัย สำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.อีก 3 เดือน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน 2564 วงเงินราว 1,575 ล้านบาท เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีแก่อสม.ผู้ปฏิบัติงานในการเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในชุมชน ซึ่งที่ผ่านมาอสม.ได้รับค่าตอบแทนเพิ่มเติมมาตั้งแต่เดือนมีนาคม 2563 ถึงเดือนมิถุนายน 2564 รวมระยะเวลา 16 เดือน ในกรอบวงเงินรวม 8,348 ล้านบาทเศษ
คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทางด้านอสม.หรือว่าการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับอันนี้เป็นการที่ให้ เรื่องของ ค่าตอบแทนเยียวยาแล้วก็ชดเชยแล้วก็เสี่ยงภัยนะครับ โดยให้เป็นระยะเวลาต่อเนื่องอีก3เดือนนั่นก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนกระทั่งถึงเดือนกันยายนนะครับในกรอบวงเงินไม่เกิน 1,575 ล้านบาทเศษ ในส่วนนี้นะครับรัฐบาลเองโดยท่านนายกรัฐมนตรี ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้อนุมัตินะครับในเรื่องของ ค่าตอบแทนให้กับอสม.มาเนี่ยเป็นระยะเวลา 16 เดือนนะครับที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่เดือนมีนาคม 2563 จนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายน 2564 แล้วครั้งนี้ก็คือถือว่าเป็นการที่จะให้เพิ่มเติมต่อเนื่องอีก3เดือนจาก3เดือนนะฮะจาก สถานการณ์โควิด -19 ที่ยังไม่คลี่คลายลงนะครับจนกระทั่งถึงเดือนกันยายนนะครับในกรอบวงเงินอีก 1,575 ล้านบาทให้กับอสม.ทั่วประเทศ
และนี่ก็คือผลจากการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในชุมชน